สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ Minecraft ยู เอส ซี อี พี สอง นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราไปทำอะไรดีซัน
ไม่รู้
เออ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเรารอเขาเปิดตัวก่อนนะ โอเค เราเล่นต่อ เราเล่นต่อก่อนเลย แล้วเรารอเขาเปิดตัว รอ รอเขามาเปิดตัว แอะ เราควรกลับไปที่ป่าไหม ไม่มีต้นไม้เลย ไม่มีของไม้
ส
อะไรเลย
วัสดีครับผม
โอเค รอเขาเปิดตัว
พบกับผมซันซันนะครับ ตอนนี้อยู่ใน มุมมองของซันซันนะครับ อันนี้เราอยู่ใน Minecraft พี อี นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิม
อืม
เพื่อต่อ part สองต่อ
อันนี้ part สองไปต่อเลย
part แรกกำลังลงอยู่นะครับอ่าแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราย้ายเราเราย้ายไปทำบ้านที่นู่นดีกว่า เขตเขตต้นไม้
โอเค อ่าไปกันเลย
เริ่มกันเลยนะครับ สอง
เพื่อไม่ให้เสียเวลานะก็
โอเคไปไปเลย
ของเก็บหมดแล้วใช่ไหม
ของเก็บมาหมดละ ไอ้พวกนี้ไม่จำเป็นละ
โอเคไปเลย
โอ้พยายามไม่วิ่งดีกว่า เดี๋ยวมันเปลืองหลอดอาหาร
นี่ค่ะอาหาร
นู่นเลย
วันนี้เราเฮ้ยทาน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 
เอ้ยลงทำไหม เออว่ะทาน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 
เก็บพวกทานก่อนอาจจะได้ไปไม้มันอาจจะไม่มีก็ได้
ทำอะไรไม่รู้
ชิบ
มีแต่มันไม่มีถ้ำให้ไง พวกตรงนั้นอะ เดี๋ยวขอ เอ้ยเดเดมาขุดฐานตรงนี้หน่อย เดี๋ยวทำเป็นที่ขุดหินให้
เรากำลังจะหาบ้าน
เอาที่ขุดหินด้วย เออ
นะ
ได้ละ
อ๋อ
จะลุยถ้ำไหมเพราะมีฐานแล้ว เดี๋ยวทำค้าเป็นท็อต
พี่ออม
ฮะ
ข้าว มาถึงในเกมนะ
ก็หาสิ
ไม่มีเงี้ยไม่มีอ่ะวงอาวุธเลย
ดีกับ
หาบ้านไม่เจอ
ดีกับเบสไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
อยู่แต่ดีหาบ้านไม่เจอ
ปักท็อตต่อมาแล้วนะ
ไม่ได้ว่าบ้านอยู่ไหน
อืม
มีฐานขุดแล้วกัน อันนี้ขอขุดแล้วกัน
เจอท็อตด้วย
ทำด้วยกันเอง
อ๋อเจอละเบสปักท็อตใช่ไหม
อืม ฝากไว้เต็มเลย
part สองนี่คงจะได้ไม่นานเนาะเพราะว่า
โอ้
part แรกเรายังอัปโหลดไม่เสร็จเลย
ใช่ไปรีบทำ part สองก่อนเดี๋ยวมาจะอันนี้
จะได้เดี๋ยว part สามจะได้ได้ทำวันพรุ่งนี้เลย
ดี
แต่นี่เราก็จะสร้างบ้านกัน
วายซอมบี้
ไว้ซอมบี้
วายเต็มเลย
โคตรตุ๊ดเลย
เสียงของเบสครับ
<laughs>
เล่นวายซอมบี้มาไอ้กะหรี่เบอร์ตองเลย
เออ ใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะ
ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ
โต๊ะครับอยู่ไหนอะ จะทำ
เฮ้ยห้องเฮ้ยห้องโอ้โห
ทอสหน่อย
เฮ้ยนี่มันห้องอะไรเนี่ยอู้อู้มันห้องไอ้นั่น spawn นี่ว่ะ
ฮะ
spawn ซอมบี้
โหนี่ไง
ชิบหายแล้วครับ เขาได้เขาได้ฟาร์มของแล้วล่ะครับ
นี่ได้ฟาร์มมาตอนนี้ นี่
เจอเหล็กเจอเหล็ก
ฟาร์มเยอะแยะ
จ๋าฉันมีดาบเหล็กนะจ๊ะนะ
ไม่เป็นไร
เออไม่น่า
เราไม่ฟาร์มเวลไม่เป็นไร เราเราเอาแค่อยู่รอดก็พอ
ใช่
ไม่แน่เขาอาจจะตายเพราะซับกง spawn ก็ได้
เอาสิจ้ามามา
ผม
มามา
ผมหาหินมันไม่มี
มา อุ้ย
เออถ้าเพื่อนยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับ
อุ้ยตายตายตาย
บอกบอกบอกเพื่อนๆให้มา sub ช่องนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยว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 
ให้ไปถึงจุดศูนย์นะครับ เอ้ย จุดศูนย์
ถ้าไปถึงสักร้อยหนึ่งพอเนาะร้อยหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยตายตาย
ถึงร้อยหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำคลิปฉลองแล้วก็
จะทำคลิปฉลอง
ใช่ไม่มีอะไรเล่น
เออ
เออ โอเค
เดี๋ยวจะแจกของแล้วกัน เออ ส่งที่อยู่บ้านมาแล้วผมจะเขียนลงกระดาษ เดี๋ยวทำคลิปอันนี้ด้วยดีกว่า เขาเรียกว่าอะไร คลิปสุ่มของอะเนาะ
ใช่ครับ
สุ่มชื่อว่าชื่อใคร
ไม่ชอบกดไลค์ไม่ชอบ
ถ้าถ้าถึงนะ ถึงเดี๋ยวจะทำคลิปแจกของนะครับ
เอาให้ถึงสักสอง เอาขึ้นล้านแล้วเดี๋ยวทำแจกเลยดีกว่า เนาะ
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ละ
หวังเยอะ
ร้อยหนึ่งยังจะเอาไม่รอดละ
เอาประมาณสักร้อยหรือไม่ก็ประมาณสักแค่ห้าสิบคนประมาณเนี้ย
ห้าสิบห้าสิบก็ทำ
จิลิง
ถ้าถ้าถึงห้าสิบ sub ห้าสิบ sub แล้วเดี๋ยวจะให้เบสโชว์หำนะครับ
อุ้ยไม่ใช่ละ นี่ครับ
<laughs> เบสบอกไม่ถามกูสักคำเลย
เดี๋ยวนะครับผมยังไม่ได้พูดเลยนะครับ เดี๋ยวพวกมึงอะไรกันเนี่ย
<laughs> เออขุดหินฟาร์มหินไปหน่อย
เดี๋ยว
ทำบ้านด้วยหินก็ดีนะ
อย่าเพิ่งตีกู
อ่า
เออเอออุ้ยอุ้ยตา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 ยอย่าเพิ่ง spawn ดิกูเข้าถึงตัวมันเลยกูยังไม่ทันได้เข้าถึง
ก็วิ่งหนีออกมาดิ
อือหือ
ขุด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 
อันตรายบนหัว
ขุดขุด
ระวังทรายนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไม่มีวันตายวันนี้กูต้องวิ่งแล้ว กูจะ
สร้างบ้านเละๆไปมันจะความคิดไม่ค่อยดี
อือหือ
ดีช่วยกูหน่อย
เพราะมันจะหาของไม่เจอ
เอ้า
ไอ้ดี
อะไร
ดีด้วย
ไม่มีอะไร
ไปไปเถอะ
ตามกูไอ้ดีมาดิดี เลือดเหลือสอง
หาดับไปกันแล้ว
อยู่ไหนล่ะพี่พี่กำลังอยู่
มีค่ะมีอีกฝั่งหนึ่งว่ะลงไหม
กำลังหาหินอยู่
เอาก็ได้ อยู่ไหนล่ะ
เอ้ย เห็นชื่อไหมเนี่ย เห็นเพราะเห็นแกอยู่
อยู่ด้านใต้ด้วย
อืม มันไปตัดไม้แล้ว
มันมีถ้ำอีกฝั่งหนึ่งอะฝั่งตรงข้ามกับไอ้นั้นเลย
เนี่ยเหรอ
ลงมาแล้วอะลองเดินลงมา
นี่ไง อยู่ตรงนี้อะ
เออ เห็นฐานไหมอะขุดดิ เดี๋ยวหาทางต่อไป ตัน
โอ้ตัน
ไปขุดฐาน
ไม่น่าเสียเวลาเลย
เบสไม่อยู่
เฮ้ยทำไมมันขุดไม่ได้วะไอที่ spawn
เบสเบสไม่ต้องไปยงไปอยู่
<laughs> มันขุดแล้วมันไม่แตกเหรอ
เชื่อเลยตาย
หรือมันขุดแล้วมันแตกยาก ก็มัน
ดีขุด
เรา
หิวอาหาร
แตกแล้ว
โอเค
จะแกะกินเนื้อแกะกันก็ได้
ไปไปที่อันนู้นก็ได้ป่ะเนาะ
ใช่
เฮ้ยเจอ
เฮ้ยสมุด
ในมุมมองซันอาจจะเงียบไปหน่อยนะครับ
เจอถ้ำบนภูเขา เจอถ้ำบนภูเขาเฉย
เฮ้ย ไปกันเลย
อย่าไปรอเราอยู่ถ้ำอยู่แล้วเนาะ
เฮ้ยไอดีขี่ม้าไม่ดี
อ่า
กี่อะไรล่ะจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยน้ำด้วย
มีที่ขี่อยู่
เออว่ะ
ตรงนี้ดีไหม
มีกี่อันล่ะ
เออ ตรงนี้ก็ดี แต่สร้างอยู่ในป่า ไม่ค่อยอยากสร้างในทะเลทรายเท่าไหร่
เอ็นชาน
อืม
นี่ล่ะ
พอ
มี เอ้ย นี่ไง มีที่ขุดถ่าน โอ้
อ่า
กินก่อน
ไปเลยนะคะ
อ่า
ครับอยู่ครับผม
มีหาหินนิดเดียวเชื่อมทางชีวิตก่อน
ดีไม่อยู่ตรงทะเลทรายเราไม่มีหิน
เฮ้ย
ไม่มีต้นไม้ด้วย
อยากม้าขี่
เดี๋ยวขออนุญาตเผาถ่านแป๊บ เจอเจอ เอ้ย เผาเหล็กแป๊บ เจอ เจอแกะ
ม้าตัวนี้จะกลายเป็นม้าซอมบี้
อย่าฆ่านะเด
อ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำเตียงให้
หาก่อน แหมยังสวย เพื่อนๆว่างั้นไหมครับ
ใช่ แถวนี้มันมีแต่ มันเป็นไอเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร อาคาเซียฮิลป่ะ
น่าจะลุ่งเลยแถวนี้
เออ อยู่แถวๆเนี้ย
พี่ได้เหลือกี่
อยู่เป็นภูเขาเนาะ
ตีตีเพิ่งได้ห้าดีห้าสิบห้า
หกนาทีแล้ว หกนาที
ไม่เป็นไร
คลิปนี้จบไวหน่อยนะครับ
ขอโทษทีที่คลิปนี้สั้น เดี๋ยวเมมจะเต็มก่อน
เดี๋ยวมันเต็มก่อน คลิปแรกก็ยังก็ยังเอาไปไม่รอดเลย
คลิปแรกแม่งสองปีเสร็จๆอะเสร็จ
ไปเลยกระจอก
ทนรอก่อนนะครับ
อ่ะ
อ่ะทำ
ไม่มีกระเป๋า
เดี๋ยวรอ อ้าว ขนเพิ่ม
เย็บ
ขนขึ้นแล้วเหรอ
โอ้จะมืดแล้ว
ขออีกคนนึงเร็วๆ เชือดแม่งเลย เราต้องมาแบ่ง
น่าจะ
กินดิ
ไปไหนกันหมดวะ
กิน กิน
ฆ่าเลยใช่ไหม
นี่ไม่ได้อยู่กับเบลแล้วนะ
ยัง
ที่อยู่ไกลๆอ่ะ
เอ้ย ไอตัวตรงนั้นฆ่าเลยก็ได้ตัวฆ่าเลยตัวหนึ่งเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องฆ่าหรอก เดี๋ยวฆ่าให้
พวกมึงอยู่ในป่ากันยังวะ
เออที่อยู่ในป่า
นั่น
ฆ่าเลยแล้วกัน
ฆ่าละฆ่าละ
ฆ่าเรียบร้อย
ได้เตียงละเรียบร้อย คนละ ได้มาหกขนแล้วตอนเนี้ย
ได้ เออ สร้างเตียงเลยไปนอนตรงไหนอะ หาถ้ำนอนก่อน
ขุดขุดทำขุดทำขุด ขุดเป็นทางเข้าไปเลย
นี่แหละ นี่นี่เอาตรงนี้เนาะ
แกขุดทางนึงเดี๋ยวเขาขุดอีกทางนึง
เดี๋ยวมันสปอนอะไรกันเต็มเลยวะ
เดี๋ยววางท็อตให้
เนี่ยทำไมไม่มีใครรอ
ขุดออกไปข้างๆแค่สองบล็อกพอนะ เออเดี๋ยวขุดรอบข้างให้ ตรงไปกี่บล็อกวะนะ พอแล้วแหละ
มานี่แหละ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวจัดเรียงแป๊บ
ไม่ตามก่อนมา
โอ้โหไม่ช่วยกูเลย
เบสเลยแหละ จะไปอยู่ทำไมที่ทะเลทราย
ไม่ได้ไปอยู่อุตส่าห์มาเข้ามาป่าแล้วไม่เจอเจอแต่บอกพวกปีศาจ
โอเค
ตีแม่ง
ไหนอะตา
ยังไงกูก็ไม่ตายเอื้อ
เป็นเหมืองจังเลย
เอื้อ เอ็กช็อตเอ็กช็อต
ไม่เตียงนอน
เผาเหล็กก่อนแป๊บนึง
อืมเบสเบสได้เตียงนอนยัง
ได้ตั้งนานแล้ว
ก็วางดินอนยัง
ยังไม่นอนเลย หาที่วางไม่ได้เนี่ย
ดีกำลังจะวาง
นี่ท็อตบ้านใครวะ อุ้ย
ชิบหายละ ไม่เป็นไร
เราจะกลับ
เอ่อ เดย์เต็มไปหนึ่งครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ เออ
นอนได้
เดย์เล่นต่อไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวปิดคลิปก่อน
ไม่ต้องปิด
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็เออ สเกลตัน
ต้องปิดคลิปเพียงเท่
อืม โอเคครับ ต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ไหวแล้วครับ เมมจะเต็มแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณ
สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยขอบคุณเพื่อนๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ
ครับนะครับ
บาย เจอปืนครับ